นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ 6 ปัญหารถทำใจ ซ่อมทีหลักหมื่นแน่นอน ในยุคข้าวยากหมากแพง ปัญหารุมเร้าหลังโควิด-19 แบบนี้เชื่อเลยว่าหลายคนคงอยากจะให้รถตัวเองไม่มีปัญหาใดๆในการใช้งาน ยิ่งเราต้องพึ่งพามันในการทำมาหากิน วันนี้เราจะมาดูกันว่าอาการไหนจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ซ่อมหนัก จนบางทีอาจจะทำให้คุณกระเป๋าฉีกเลยก็ได้ 1. ประเก็นแลบฝาโก่ง อาจจะฟังดูประหลาด แต่ประเก็นแลบเป็นอาการเกิดขึ้นได้ โดยมากจะมีอาการร่วมกับฝาสูบเครื่องยนต์โก่ง เป็นอาการต่อเนื่องกัน อาการนี้เหตุเกิดจากเครื่องยนต์คุณฮิตความร้อนขึ้น จนไม่สามารถขับต่อได้ หรือเกิดอาการเครื่องน็อก ถ้าคุณยังโชคดี ลูกสูบในเครื่องยนต์จะยังไม่ติด แต่ถึงแบบนั้นก็จะเกิดอาการประเก็นแลบฝาโก่งอยู่ดี ในกรณีดังกล่าว ช่างเครื่องจะต้องรื้อถอดประกอบเครื่องยนต์ เพื่อตรวจสอบการทำงานของลูกสูบ และตรวจสอบสภาพฝาสูบว่า ถ้าขับไปแล้วจะปิดสนิทกำลังอัดไม่รั่วหรือไม่ โดยมากกว่า 90% ฝาสูบจะโก่งตัวจากความร้อน แม้ว่าจะเล็กก็ตาม ต้องส่งโรงกลึงทำการไสฝาหรือไม่ ต้องหาซื้อฝาสูบใหม่ ซึ่งปัจจุบันก็ยากเต็มทน นอกจากนี้ต้องเปลี่ยนแผ่นรองระหว่างตัวเสื้อกับฝา หรือที่เรียกว่าประเก็นเบ็ดเสร็จ ค่าของก็ต้องมีเหยียบหลักหลายพันบาท ที่เหลือโดยมากก็จะเป็นค่าแรงในการรื้อถอดประกอบเครื่อง แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน 2. คอมแอร์พัง ในบรรดาชิ้นส่วนสำคัญของระบบปรับอากาศรถยนต์ คอมเพรสเซอร์แอร์หรือตัวอัดน้ำยาแอร์ถือว่ามีความสำคัญที่สุด ส่วนใหญ่มันจะไม่พังกันง่ายๆ รถบางคันซื้อตั้งแต่ป้ายแดงจนขาย คอมแอร์ไม่เคยพังก็มี ด้วยความไม่เสียบ่อยง่าย คอมแอร์จึงเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาค่อนข้างสูงในการซ่อมบำรุง โดยเฉพาะคอมใหม่ถอดด้าม ราคาในศูนย์หลักหลายหมื่นบาท ร้านทั่วไปก็หลักพันยันหลักหมื่นบาทก็มี ส่วนใหญ่เมื่อคอมแอร์พัง ก็เลยนิยมซื้อคอมแอร์มือสองมาใช้งานแทน ซึ่งก็มีอายุการใช้งานไม่ยืดเท่าไหร่ แม้ว่าจะถูกกว่าหลายเท่าตัวก็ตาม รายการคอมแอร์จะไม่ทำก็ไม่ได้ ใช้รถขับไม่สบาย เรื่องแอร์โดยมากก็ต้องยอมจ่ายโดยไม่สามารถปฏิเสธได้ ยิ่งถ้าคุณเป็นรถยุโรปนะ บอกเลยเตรียมใจไว้เลยราคายิ่งแพงกว่ารถญี่ปุ่นหลายเท่าตัว 3. เกียร์พัง ถ้าเข้าเกียร์แล้วรถไม่เคลื่อน หรือกดแล้วไม่วิ่ง ทั้งที่เครื่องยนต์ทำงานปกติ แสดงความยินดีด้วย คุณเป็นสมาชิกกลุ่มเกียร์พัง ชุดเกียร์อัตโนมัติมีอายุการใช้งานสั้นกว่าเกียร์ธรรมดา ยิ่งเกียร์ CVT จะไปไม่มีอำลาให้คุณได้สั่งเสียหรือรู้ตัวเลย ว่ารายการใช้จ่ายใหญ่กำลังจะมา ปัจจุบันนั้นการซ่อมชุดเกียร์ไม่นิยมอีกต่อไป ส่วนใหญ่จะเป็นการหาเกียร์มือสองจากญี่ปุ่นมาสวมเปลี่ยนแทนชุดเกียร์เดิมที่มีปัญหา ราคาค่าเกียร์ลูกหนึ่งต้องมีหมื่นกว่าๆ แล้วแต่รุ่นด้วย พวกออโต้4 สปีดนี่ไม่เท่าไหร่ ยิ่งทันสมัยยิ่งแพงเป็นเงาตามตัว เสียค่าลูกเกียร์ไม่พอ คุณต้องมาเจอค่าดำเนินการเปลี่ยนลูกเกียร์ยกขึ้นลง แถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กับลูกเกียร์เดิมออกเพื่อความมั่นใจในการใช้งาน และตรวจสอบปัญหาลูกเกียร์ด้วยทางหนึ่ง 4. แร็คพวงมาลัย แร็คพวงมาลัยคือชุดอุปกรณ์ช่วยผ่อนแรงเวลาบังคับรถเลี้ยว ปัจจุบันมีมาให้เป็นมาตรฐานในรถทุกรุ่น ไม่ว่าจะใช้น้ำมันไฮดรอลิก หรือน้ำมันพาวเวอร์ผ่อนแรง หรือใช้มอเตอร์ไฟฟ้าก็แล้วแต่ รายการนี้ซ่อมทีกระเป๋าฉีกแน่นอน ปกติแร็คพวงมาลัยจะไม่พังง่ายๆ เว้นแต่ว่าคุณจะเจอแจ็คพอตไปเจอการตกกระแทกอย่างจัง หรือไม่ก็เสื่อมอายุการใช้งาน ในรถที่มีอายุ 10 ปีขึ้นไป แนะนำว่าเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย ต้องได้เจอเข้าสักวัน อาการเบื้องต้นคือ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าพวงมาลัยหนัก จากนั้นจะมีน้ำหยดลงพื้นเป็นสีแดง นั่นคืออาการแร็ครั่ว ชุดแร็คไม่มีการซ่อมแซม เสียยกเปลี่ยนทันที จะเบิกใหม่มือสองก็แล้วแต่ศรัทธา รถเล็กอาจจะถูกกว่านี้ แต่บอกได้เลยว่ารถรุ่นไหนใช้แร็คพวงมาลัยไฟฟ้า ราคาค่าซ่อมและเปลี่ยนแพงกว่ารถระบบไฮดรอลิกแน่นอน 5. การโอเวอร์ฮอลเครื่อง การโอเวอร์ฮอลเครื่องอาจไม่เป็นที่นิยมในไทย แต่ที่จริงหลังทำรายการนี้ เปรียบดั่งคุณจะได้เครื่องยนต์ใหม่หนึ่งตัว ใช้งานได้อีกนาน การโอเวอร์ฮอลเครื่องส่วนใหญ่จะทำเมื่อเครื่องมีปัญหา เช่น ควันขาวไหลออกปลายท่อไอเสีย นั่นมาจากอาการแหวนสูบหลวม จนทำให้น้ำมันเครื่องเข้าห้องเผาไหม้และเผามาเป็นควันขาว ค่าเสียหายรายการนี้ส่วนใหญ่จะเป็นค่าแรงช่าง เนื่องจากต้องรื้อถอดประกอบเครื่องทั้งตัว บวกกับค่ายกเครื่องขึ้นลง ค่าแหวนจริงๆไม่กี่บาท และช่างมักบอกว่า ถ้าจะทำก็ควรทำรายการอื่นๆด้วย คุณคงไม่อยากยกเครื่องขึ้นลงบ่อยใช่ไหม ดังนั้นโอเวอร์ฮอลเครื่องจึงไม่จบที่เปลี่ยนแหวน แต่ปั๊มน้ำสายพาน หน้าเครื่องลูกกอก พวกนี้จะตามมาเป็นพรวน จนบางทีจบงาน 2-3 หมื่น แต่คุ้มที่จะลงทุน ถ้าคิดว่างบน้อย หนีไปเล่นเครื่องมือสองจากญี่ปุ่นเลยก็ได้ครับ 6. เทอร์โบ รถสมัยนี้มีเทอร์โบติดมาให้ทั้งความแรงและประหยัด โดยเฉพาะสายดีเซลทั้งหลาย บอกเลยว่าเทอร์โบพังทีแทบจะกรีดร้องลั่นบ้านเลย เมื่ออู่ประเมินราคาค่าซ่อมมาให้ เทอร์โบสามารถซ่อมได้ แต่อู่ซ่อมบิวเทอร์โบจนเหมือนใหม่มีอยู่เพียงกระหยิบมือเดียวเท่านั้น การซ่อมก็ต้องรอคิว แนวทางจึงมีซ่อมลูกเดิมหรือเปลี่ยนลูกมือใหม่ ถ้าเบิกใหม่ก็ได้แต่ราคาสูงมาก จึงไม่เป็นที่นิยมมากนัก อาการเทอร์โบพังคล้ายๆกับอาการเครื่องหลวมในข้อที่แล้ว แต่มันจะไม่ไหลตลอดเวลา มันจะมาเป็นลูกๆชุดๆ เห็นชัดตอนขับ เมื่อเทอร์โบเพิ่มบูสต์ตามมาด้วยความรู้สึกกำลังหดหาย เพราะบูสต์ได้ไม่เต็มที่ รายการนี้ค่าซ่อมหลักๆจะอยู่ที่เทอร์โบ ถ้าใช้รถตลาดทั่วไปหาซื้อมือสองได้ง่าย จะซ่อมก็ได้แล้วแต่ศรัทธาหลักๆ จะเป็นค่าของ ส่วนค่าแรงถอดใส่ติดตั้งไม่กี่พันบาท ยกเว้นห้าวอยากแปลงให้แรงเพิ่มกว่าเดิมอาจจะมีเจ็บหนัก แต่ก็ได้ความแรงที่สะใจ